สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตรถราคาก่อนที่จะถึงปีใหม่นะครับท่านใดที่หารถใช้งานวันนี้เราลดราคาให้นะครับ สนใจคันไหนนะฮะติดต่อสอบถามมาได้เลยเดี๋ยวผมบอกราคาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คันแรกคันนี้นะฮะก็จะเป็นรถฝากขายเป็นรถอีแตน11 แรงนะฮะคันนี้ก็ 75,000 ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Honda Jazz ปี 2012 เป็นรุ่นท็อป SV นะครับ ก็คือรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ก็จะได้ดิสเบรก4ล้อนะครับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็มี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะ แล้วก็อื่นๆนะฮะในเรื่องของตัวท็อปนะฮะ คันนี้ก็ 259,000 ต่อรองราคากันมาได้นะครับผมนะฮะ ราคาตอนนี้นะครับส่วนมากจำเป็นที่จะต้องขายสดเพราะไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้จัดยากยอดจัดต่ำมากนะฮะก็ 259 เปลี่ยนของเหลวให้นะฮะแล้วก็จะส่งให้ฟรี 200 กิโลเมตรนะครับผมนะ รถเอกสารเล่มพร้อมพร้อมใช้งานรถสวยนะฮะน็อตไม่ขยับนะแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นปี 2018 นะฮะ Toyota Hilux Revo ที่เป็นดัมผมมาติดตั้งดัมใหม่นะครับล้อหลังเป็นล้อกระทะบรรทุกแล้วนะครับผมเป็นดัมคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กระบบเบรก ABS นะฮะคันนี้นะครับ ก็เอาไปเลยครับลดราคา 250,000 359,000 บาทนะฮะ 359,000 บาทเอาไปใช้งานได้เลยนะฮะคันนี้เปลี่ยนของเหลวให้ทั้งหมด นะฮะแล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะฮะคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนลงเล่มทะเบียนเรียบร้อยนะครับเอาไป 359,000 บาทนะฮะหรือสนใจต่อรองนิดหน่อยได้นะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็มาคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Suna Vios ปี 2016 นะฮะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่เป็น 2NR นะก็คือฝาครอบสีขาวแล้วไม่ใช่ 1NZ นะฮะคันนี้เป็นรุ่น E กระจกไฟฟ้ามือเดียวไมล์วิ่ง 40,000 ยางผมเปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 เส้น ได้แอร์แบ็กระบบเบรก ABS นะฮะ คันนี้ก็ จาก 259 นะครับ เอาไป ราคา 39,000 บาท เปลี่ยนของเหลวให้เหมือนเดิม จัดส่งให้ฟรี 200 กิโลเมตรนะฮะ ก็ ราคานี้ยอมรับได้นะติดต่อสอบถามมาได้เลย มาดูรถมาลองขับได้ หรืออยากให้จัดส่งได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานพร้อมๆนะเป็นรถมือเดียวไมล์วิ่ง 40,000 แท้ๆ 100% 239,000 บาทนะฮะปี 2016 นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะก็จะเป็น Toyota Fortuner ปี 2007 เป็นรุ่นพิเศษในยุคปี 2007 นะครับ จะมีสีขาวก็จะเป็นตัว Exclusive ตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะได้ล้อแม็กขอบ 18 ชุดสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์นะครับ ภายในก็จะเป็นลายคาร์บอนนะครับ แล้วก็เป็นโทนครีมดำนะฮะก็จะมีความพิเศษแตกต่างจากทั่วไปของเขาที่เป็นรุ่นท็อปทั่วไปนะครับ คันนี้ก็ เอาไปในราคา 329,000 บาท เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก่อนปีใหม่ 329,000 บาท เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ 5 จุดนะฮะน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย เพลาหน้า แล้วก็ เกียร์โฟนะครับนะฮะฟรีจะส่ง 200 กิโลเมตร เปลี่ยนของเหลวให้นะฮะเอาไปราคา 329,000 บาทนะครับผมนะฮะก่อนปีใหม่เลยนะฮะเดี๋ยวให้ลูกค้านะครับก่อนปีใหม่ 329,000 บาทอ่ะมาดูพวกนี้นะฮะแล้วก็2คันนี้นะครับคันนี้ก็จะ เป็น TFR มังกรทองนะครับเป็นตอนเดียวปี 2535 ยางสวยนะครับสีสันพอดูได้รถไม่ได้เดิม 100% แต่เครื่องเกียร์ดีมากนะฮะคันนี้นะ ไม่มี power ระบบแอร์คอมจับนะฮะแต่น้ำยาขาดคัสซีดีนะฮะคันนี้เอาไปในราคา 69,000 บาทนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น Isuzu D-Max ตอนเดียวปี 2547 เป็นเครื่องไดเล็ก นะพวงมาลัย power มีไฟตัดหมอกนะฮะมีคอกพร้อมบรรทุกใช้งานเลยนะครับคันนี้ก็จะมีคอกบรรทุกเป็นคอกทรงบรรทุกวัวนะฮะพร้อมใช้ล้อกระทะผ่ายาง XCD2 นะครับนะคัสซีดีเครื่องดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นนะสำหรับคันนี้ก็ เอาไปก่อนปีใหม่นะครับ จาก159เหลือ149นะครับยอมรับได้ราคานี้ มารับไปได้เลยนะครับ149ผมไม่เหลืออะไรแทบขาดทุนด้วยซ้ำนะฮะ เอาไปเลยนะครับ 149,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ นะก็สนใจคันไหน ติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับนะฮะว่า พอลดได้ไหมราคาอะไรประมาณนี้นะครับ สนใจคันไหนติดต่อมาเบอร์ 098 274 4279 เบอร์ 098 274 4279 ID Line 0944754441 อยากดูรถตัวจริงคันไหนรบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่า ถ้าไม่มีติดนัดมีติดจองนะฮะก็ ผมจะนัดให้ลูกค้ามาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะมาไว้ใจทางผมมัดจำ10,000ส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับสำหรับรถที่พร้อมส่งให้ลูกค้านะก็จะมี Fortuner มี Vios มีรถดำคันนี้แล้วก็จะเป็นตัว Honda Jazz ส่วน 2 คันนั้นลูกค้าต้องมาดูมารับเองนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์ที่กดแชร์ กดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นเต็นท์เล็กๆเต็นท์นี้นะครับ นะก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ